สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูจอย กับสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่รอบตัวหนู หน่วยครอบครัวหรรษา ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนครูจอยจะให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวประกอบคำคล้องจอง ครอบครัวของฉันนะคะ ครอบครัวของฉัน มีกันมากมาย ปู่ย่าตายาย คอยห่วงคอยแล ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่ คอยดูคอยแล รักแท้ห่วงใย ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วทั้งหมด 4 เรื่องคือ ครอบครัวของหนู คุณแม่ทำอาหาร เด็กดีเคารพพ่อแม่ เด็กดีช่วยงานพ่อแม่ และในสาระที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้คือเรื่อง สิ่งของจำเป็นในบ้าน สิ่งของจำเป็นของครอบครัว จะมีทั้งหมด 4 อย่าง หรือที่เราเรียกกันว่า ปัจจัย 4 ค่ะ ไปดูปัจจัยอย่างที่ 1 กันก่อนนะคะคือ ที่อยู่อาศัยหรือบ้านที่เราใช้สำหรับพักผ่อนนั่นเองค่ะ ปัจจัยอย่างที่ 2 คืออาหาร อาหารเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิต เราต้องทานอาหารให้ครบทั้ง 3 มื้อ เพื่อให้ร่างกายของเราได้รับพลังงานและก็แข็งแรง สิ่งของจำเป็นของครอบครัวอย่างที่ 3 ก็คือ เครื่องนุ่งห่มหรือเสื้อผ้าที่เราต้องใช้สวมใส่กันทุกวันค่ะ สิ่งจำเป็นอย่างที่ 4 ก็คือ ยารักษาโรคค่ะ ซึ่งถ้าเด็กๆหรือบุคคลในครอบครัวเจ็บป่วย เราก็ต้องไปหาหมอเพื่อทำการรักษา และต้องทานยา เพื่อที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นหายป่วย
รู้จักกับสิ่งจำเป็นที่ใช้ในครอบครัวแล้ว เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกับคุณครูนะคะ
ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมแบบฝึกหัดใบงานหน่วยครอบครัวหรรษา สีเทียนหรือดินสอ วันนี้เราจะมาทำกันในเรื่องสิ่งจำเป็นในบ้าน ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ มีภาพอะไรบ้างคะ ดูตรงกลางก่อนนะคะ จะมีภาพคุณพ่อ คุณแม่ และลูก อันนี้คือครอบครัวของหนู แล้วครอบครัวของหนู มีสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างคะ ภาพแรกเป็นบ้าน บ้านคือที่อยู่อาศัย เอาไว้สำหรับใช้พักผ่อน และป้องกันภัยอันตราย ภาพที่สองเป็นภาพอาหาร ร่างกายของเราต้องการอาหาร เพื่อดำรงชีวิต ร่างกายของเราต้องการเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ร่างกายของเราต้องการยาเพื่อรักษาโรค แล้วให้เด็กๆทำอะไรคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประเห็นไหมคะ จะมีรอยประ ทั้ง4ภาพเลย โยงเส้นจากภาพสิ่งที่จำเป็นมาที่ภาพครอบครัว บ้านจำเป็นไหมคะสำหรับครอบครัวจำเป็นเด็กๆก็ลากมาเลยค่ะ อาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัวเด็กๆก็ลากมาหาครอบครัว เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มจำเป็นสำหรับครอบครัวเด็กๆก็ลากมา ยารักษาโรคเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัวเด็กๆก็ลากมา เสร็จแล้วให้ใช้สีเทียน เลือกสีอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆชอบแต่ครูจอยก็ใช้สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ ลากเส้นตามที่เด็กๆได้ใช้นิ้วมือเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เริ่มจากภาพที่อยู่อาศัย บ้านที่อยู่อาศัยเด็กๆก็ลากมาหาภาพครอบครัวค่ะ ลากภาพอาหาร เราต้องการอาหารเราก็ต้องลากมาหาตัวเรา เราต้องใส่เสื้อผ้าเพื่อปกปิดร่างกายแล้วก็ให้ความอบอุ่นก็ลากมาหาตัวเรา เราต้องการยาเมื่อเราเจ็บปวดก็ ลากภาพยาไปหาตัวเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสิ่งจำเป็นในบ้าน เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัด กันอีกหนึ่งเล่มนะคะ เตรียมหนังสือพร้อมปัญญาไหวพริบและสีเทียนค่ะ ให้เปิดไปที่หน้า 24 นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกสังเกตและเปรียบเทียบแก่อ่อน ในที่นี้แก่หมายถึงคนที่เกิดก่อน อ่อนหมายถึงคนที่เกิดทีหลังนะคะ เช่น แก่ก็คือคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า อ่อนก็คือตัวเราที่เป็นเด็กนะคะ คำสั่งวันนี้ให้ระบายสีภาพตามคำสั่งในแต่ละช่อง มาดูช่องแรกก่อนเลยค่ะ มีภาพใครคะ มีภาพคุณยายหรือคุณย่ากับ เด็ก เด็ก ในคำสั่งคือภาพที่อ่อน ต้องระบายใครคะ ต้องระบายคุณยายหรือคุณย่าหรือตัวเรา ระบายตัวเราก็คือเด็กนั่นเองนะคะ ให้ระบายภาพนี้นะคะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพที่แก่ เอ๊ะ ใครนะเป็นคนแก่ คุณพ่อหรือคุณตา คุณตานั่นเองเด็กๆก็ต้องระบายสีภาพ คุณตา ต่อมาดูภาพข้างล่างค่ะ ภาพที่สามในคำสั่งบอกว่า ภาพที่แก่ เอ๊ะ แก่ใครจะต้องเกิดก่อนแม่หรือลูก แม่เกิดก่อนแสดงว่าแม่แก่กว่าก็ต้องระบายแม่ไก่ แต่ลูกไก่เกิดที่หลังแสดงว่าอ่อนกว่าก็ต้องระบายภาพแม่ไก่ ต่อมา ภาพที่4นะคะ มีคุณพ่อแล้วก็มีน้อง ภาพที่อ่อนหรือเด็ก อุ๊ยเขาบอกว่าอ่อนหรือเด็กแสดงว่าใครคะเป็นเด็ก ภาพน้องเป็นเด็กนั่นเองก็ต้องระบายภาพน้องนะคะ เมื่อเด็กๆทราบคำตอบแล้วเด็กๆก็ไประบายสีได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะครูจอยจะเริ่มระบายที่ภาพอ่อนก็คือภาพเด็กนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ไประบายพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยค่ะ
ในระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่ให้น้องทำ แบบฝึกหัดใบงานนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็คอยแนะนำน้องในการระบายสีโดยการแยกส่วนประกอบของภาพนะคะ เพื่อน้องเขาจะได้ฝึก ใช้การสังเกตนะคะ แล้วก็แยกสีเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วเด็กผู้ชายของครูจอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็เป็น แบบฝึกหัด การสังเกตและเปรียบเทียบ การเกิดก่อนและเกิดหลังนะคะ แล้วการบ้าน ใบงานทั้งสองใบก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำเสร็จแล้ว คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมถ่ายภาพน้องนะคะ ในการบ้านในขณะที่น้องทำแล้วก็ใบงานส่งให้คุณครูนะคะ เพื่อคุณครูจะได้ประเมินผลงานให้กับน้องนะคะ
ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ หนังสือกอไก่เป็นหนังสือภาษาไทย หนังสือ ABC เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ 1 2 3 เป็นหนังสือตัวเลข ฝึกอ่านทุกวัน ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้มีทักษะทางด้านความจำที่ดี สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ